ที่ 3 แล้วนะคะอ่ะต่อไปสัปดาห์ที่ 3 สระที่มีเพิ่มเข้ามาก็คือสระอัมไอไอเอาสระอและสระอ อัมไอไอเอานะคะสระอและสระอ จะปรากฏในสัปดาห์ที่ 3 และในสัปดาห์ที่ 3 นี้จะมีอักษรหมู่สุดท้ายปรากฏขึ้นมานั่นก็คืออักษร สูง อักษรสูงปรากฏขึ้นมา ทำไมอักษรเขาจึงเรียกว่าอักษรสามหมู่ว่ากลางสูงต่ำมันมีความต่างกันยังไง เวลาคุณครูจะสอนให้เด็กๆแยกความต่างระหว่างอักษรกลางสูงต่ำ คุณครูสอนยังไงคะ คุณครูแนะนำเด็กๆยังไงสอนเด็กๆยังไง คุณครูสอนยังไงคะ อยากฟังว่าคุณครูสอนเด็กๆยังไงให้แยกแยะระหว่างอักษร สูงกลางต่ำ ไหนลองสอนสมมุติว่าคุณครูกำลังสอนเลยขอไมค์ด้วยค่ะขอไมค์หน่อยค่ะ ขอไมค์หน่อยค่ะ อยากรู้ว่าคุณครูมีวิธีการสอนยังไงและเดี๋ยวครูก้อยจะแนะนำว่าวิธีการของครูก้อยทำยังไงนะคะ อยากรู้ว่าวิธีการสอนของครูสมมติว่าในห้องนี้คือนักเรียนป.2 ที่คุณครูจะพาเด็กๆแยกแยะอักษร กลางสูงต่ำหรืออักษรสามหมู่จะแยกแยะยังไงเชิญค่ะ ท่านนี้ค่ะท่านนี้ท่านนี้ เชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะคนอื่นลองฟังเนาะ
สำหรับการสอนนะคะก็ให้เด็กดูฟังเสียงจากครูเช่นกอไก่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ อ่า
แล้วก็ถ้าเป็นอักษรสูงก็สอเสืออย่างนี้ค่ะ
อ่า
งองูก็อักษรต่ำก็เป็นงองูอย่างนี้ค่ะตามเสียงเลยค่ะ แล้วก็ นี่คือการแบ่งนะคะ
อันนี้คือวิธีการของครูท่านนี้
ค่ะ
ข้างๆกันวิธีการเหมือนกันไหมคะไหนลองอธิบายซิ
ก็จะใช้วิธีการจำนะคะ เช่นถ้าเป็นอักษรก็จะบอกเด็กว่าไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งค่ะ ใช้วิธีการท่อง
ใช้วิธีการท่อง
ใช่ค่ะ
และถ้าจะแยกความต่างระหว่างอักษรกลางกับสูงหรือต่ำกับสูง ใครมีวิธีการสอนอย่างอื่นที่นอกเหนือจากสองท่านนี้บ้าง วันนี้วันอะไรนะคะ วันนี้วันพุธสีเขียวใครใส่เสื้อสีเขียวเนาะ อ้าวเด่นเป็นสง่าสีเขียว คุณครูสอนยังไงเอ่ย
ค่ะปกติแล้วก็ สอนธรรมดาคือเหมือนที่น้องเขาพูดนะคะคือสอนท่องแต่ทีนี้เมื่อวานได้มารอบหนึ่งแล้ว
ค่ะ อ๋อ ถ้างั้นจู่ๆไว้ก่อนจู่ๆไว้ก่อน
ค่ะ ปกติก็สอนแบบนั้นนะคะแต่ไม่ได้มีเทคนิคอะไรค่ะ
อ่า
ก็คือสอนให้เด็กท่องว่า อักษรกลางจะมีคำไหนบ้างอย่างนี้นะคะ
ใช้วิธีการท่องประโยคช่วยให้เด็กจำได้ว่ามันคือตัวอักษรอะไรบ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
คำถามของคุณก้อยคือ ถ้าเราจะสอนให้เด็กแยกความต่างของอักษรแต่ละหมู่ ความต่างของอักษรแต่ละหมู่ ไม่ได้ถามว่าอักษรแต่ละหมู่มีตัวอะไรบ้าง คำถามคือให้เด็กแยกแยะอักษรแต่ละหมู่ว่ามันมีความต่างกันอย่างไร อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวมาดูวิธีการสอนของครูก้อยนะคะการให้เด็กท่อง ว่าไก่จิกเด็กตายเด็กตายโอ่งอันนั้นคือการแยกแยะว่ามันมีตัวพยัญชนะอะไรบ้าง แต่วิธีการต่อไปนี้ของครูก้อยเป็นวิธีการแยกเสียงถ้า ซึ่งเด็กจะมีคำถามว่าทำไมเรียกว่าอักษรสูงทำไมเรียกว่าอักษรกลางทำไมเรียกว่าอักษรต่ำและอักษรแต่ละหมู่มันต่างกันยังไงอักษรแต่ละหมู่มันต่างกันยังไง คุณครูลองฟังวิธีการสอนต่อไปนี้ อ่านตามนะคะขอ ชอ ทอ พอ ฟอ สอ หอ กอ จอ ดอ ตอ คอ งอชอ ซอคุณครูเห็นความต่างของเสียงไหมคะ ไม่เห็น แต่ถ้าครูก้อยสอนแบบนี้นักเรียนอ่านตามครูขอ ชอ ทอ พอ ฟอ สอ หอ กอ จอ ดอ รู้ยังว่ากลางกับสูงต่ำมันต่างกันยังไง รู้ยังว่าสูงทำไมเขาจะเรียกว่าอักษรสูง เพราะมันไม่ใช่แค่ขอแต่มันคือขอ เวลาสอนกรุณา inner มาด้วย inner ต้องมา ขอ เวลาสอนเอาเต็มเลยขออย่างนี้เลยนะ คือ ไอ้วิธีเนี้ยเพราะเด็กถามครูก้อย เด็กในโครงการถามว่าครูมันต่างกันยังไงหนูไม่เห็นว่ามันจะต่างเลยสอนสูงสอนกลางสอนต่ำ หนูแยกได้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนแต่หนูไม่รู้ว่าเสียงมันต่างกันยังไง จัดเลย ขอ งี้เลย อ่ะ ต่อไปอ่านตามครู ขอ ชอ ทอ พอ ฟอ สอ หอ ยิ่งสูงเท่าไหร่โลกยิ่งจำ ธรรมดาโลกไม่จำนะคะ ธรรมดาโลกไม่จำเนี่ยแล้วครูก็พาเด็กอ่าน ทีนี้อักษรกลางกับต่ำเนี่ยมันมีเสียงใกล้เคียงกัน มันมีเสียงใกล้เคียงกันก็จริงแต่อักษรกลางกับอักษรต่ำมันจะต่างกันอย่างชัดเจนต่อเมื่อมันเปลี่ยนสระ ถ้าอักษรกลางใช้สระเสียงยาวเช่นสระอากออากาอักษรต่ำใช้สระเสียงยาวสระอาคออาคากออากาไม่ต่างใช่ไหมคะ แต่ลองเปลี่ยนเป็นสระเสียงสั้นสิกออะกะคออะคะ เสียงต่างทันที ทีนี้กลางกับต่ำเนี่ย ความต่างเวลาเราเปล่งเสียงเวลาเราพาเด็ก เปล่งเสียงอักษรสามหมู่อย่าสอนว่ากอไก่ขอไข่นะคะ เด็กจะไม่เห็นความต่างของเสียงต้องสอนว่ากอขอคองอจอชอดออย่างเงี้ยต้องสอนแบบนี้ขอสอพอหะแบบเนี้ยพยัญชนะตัวใดที่ออกเสียงขอเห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 อ คืออักษรสูงทั้งหมด คืออักษรสูงทั้งหมดต่อให้เราท่องอักษรสูงไม่ได้ เปล่งเสียงออกมาลูกเปล่งเสียงออกมาแล้วหนูจะรู้ว่าความต่างของอักษรสูงมันมีความต่างอย่างไรแล้วเด็กๆก็จะท่องเลยเด็กๆก็จะเปล่งออกมาเลยขอชอพอสอกอจอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันต้องไม่ใช่กอจอ เด็กก็จะรู้ว่าไอ้กอจอไม่ใช่อักษรสูงแน่ๆ นะ หอนะฮุกไม่ใช่ละไม่ใช่ไม่ใช่นะเนี่ยเด็กก็จะรู้นะคะ อ่ะดังนั้นก็เปล่งเสียงออกมา อย่าเอากอไก่ไข่ขวดมาใส่นะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเด็กจะสับสนนะคะอ่ะตรงเนี้ยต่อไปนี้ในการแจกลูกสะกดคำจะไม่มีคำว่าไก่ไข่ขวดชิงอะไรพวกนี้แล้ว มันจะมีแต่กขคงจชแบบนี้นะคะเป็นเสียงพยัญชนะอย่างเดียวเลยนะอ่ะคราวนี้คุณครูเคยเจอปัญหาเด็กอ่านพาเด็กอ่านคำแล้วเด็กหลงเสียงแบบนี้ไหม นักเรียนอ่านตามครูถาม ทออำถาม สาม สออำสาม หาม หออำหาม กำ กออำกำ มันมีเด็กหลงแบบนี้นะเด็กหลงแบบนี้นะคะ เนี่ยคำคำคำช้ำช้ำช้ำทำทำเด็กเพลินไงทำทำทำซ้ำซ้ำซ้ำหำหำหำกำกำกำจำจออำจำมันไปหมดเลยอะ วิธีการแก้ปัญหาให้สอนแบบนี้ คุมด้วยอักษรสูงก่อนขอชอพอฟอสอหอ ขำขออำขำช้ำชออำช้ำเวลาอ่านก็ออกเสียงสูงๆนะครูเนี่ย ช่วงแรกๆต้องเน้นกันนิดนึงต้องเน้นกันนิดนึง คุณครูบางคนพอเจอตัวนี้ไปไม่เป็นเลย หัวเราะชอบใจใหญ่เลย คำนี้ถามจริงหยาบไหม คนอีสานหยาบไหมคะ ไม่หยาบน่ารักน่าเอ็นดู คำนี้ไม่ถือว่าเป็นคำหยาบนะแต่ถ้าเด็กเขาจะหัวเราะคิกคักคิกคักปล่อยเขาเถอะนานๆคำแบบนี้มันจะโผล่มาที นะคะให้เขาคืนความสุขให้เด็กๆบ้าง อ๋อ แต่ ขอร้องอย่างหนึ่งคือ พยัญชนะตัวนี้ ไม่ต้องแจกทุกสระนะคะ บางสระเว้นไว้ในฐานที่เข้าใจบ้างก็ได้ ให้เด็กไปแจกเอาเอง บางคนเด็กถาม ไปแจกเอาเองลูก นะแต่อันเนี้ยไม่มีปัญหาอ่านได้แล้วก็ก่อนจะมาลงอ่านคำว่ากรรมขึ้นไปคุมด้วยเสียงพยัญชนะอักษรกลางก่อนกจดตบปอแล้วก็ลงมากรรมกอำกรรม เห็นไหมไม่มีหลงเลยค่ะไม่มีหลงเลยนะคะเพราะว่าคุมเสียงด้วยพยัญชนะ เพราะชาร์ตแผ่นนี้มันเป็นการบูรณาการอักษร3หมู่เลยแล้วก็มาจากลูกกับสระอำนะคะสระอำ ตรงนี้ก็พาเด็กคัดค่ะตอนนี้เราพาเด็กมาถึงสัปดาห์ที่3แล้วเด็กสามารถคัดได้หมดเลยนะคะเด็กสามารถคัดอะไรยาวๆได้อย่างคล่องแคล่วแล้วนะคะแล้วกล้ามเนื้อมือเด็กป.2 เนี่ยเขาก็สามารถคัดได้ไม่มีปัญหานะคะก็พาเขาคัดนะคะแล้วก็เลือกคำจากที่เด็กคัดลายมือนั่นแหละมาให้เด็กเขียนตามคำบอก ไม่เกินกี่คำคำที่เลือกมาไม่ควรเกินกี่คำ กี่คำ15คำไม่ควรเกิน15คำยกตัวอย่างเช่นไหนลองเลือกมาสิคำว่าอะไรคะ คำที่หนึ่ง คำว่า สมมติคำที่หนึ่งสลับตำแหน่งนะคำที่หนึ่ง โมโห คำที่สองปูทะเล คำที่สามจำปีคำที่สี่ปูดำคำที่ห้าดูรูคำที่หกลำนำคำที่เจ็ดดำขำคำที่แปดคำนำเรียนสระอำกรุณาเลือกคำสระอำให้เยอะเพราะเป็นทักษะที่เด็กเพิ่งจะเรียนมาสดๆร้อนๆนะคะสลับตำแหน่งไม่เกิน15คำที่เลือกมาได้ตั้งแต่5ถึง15คำแล้วก็พยายามเลือกคำที่มันหลากหลายและมีความหมายจำเป็นต้องเลือกคำที่มีความหมายนะคะคุณครูนะคะเพราะว่าถ้าเลือกคำที่ไม่มีความหมายมาเนี่ยเด็กๆบางคนอาจจะเขียนตามคำบอกไม่ได้ คุณครูเคยเจอเด็กที่เขียนตามคำบอกคำหนึ่งพยางค์ได้แต่2พยางค์3พยางค์ไม่ได้ไหม มาจากเหตุหลักๆเลยที่ครูก้อยเคยเจอนะก็คือเด็กเขาจำเสียงพยางค์แรกไม่ได้แล้ว เขาจำเสียงพยางค์แรกไม่ได้เพราะคำคำนั้นไม่มีความหมายและเขาไม่เคยได้ยินมาก่อนเขาจึงสมมติคือเด็กที่ยังอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ค่ะเขาจะเขียนไม่คล่องพอเขาเขียนไม่คล่องอ่ะสมมติว่าเขาจะเขียนคำว่า สมมตินะ ปูทะเลปออูปูได้ละ พยางค์ที่2 3เขาลืมเสียงลืมเสียงนะคะอันเนี้ย ถ้าวิธีการแก้ปัญหาวิธีการแก้ไขคือเขียนปูลงไปก่อนลูกปูแล้วก็ทะเลติดกันปู ทะเล หรือให้เด็กเปล่งเสียงตามครูเพื่อเป็นการทวน พูดตามครูลูกปูทะเล ครูบอกรอบสองปูทะเล เขียน เขียนเขียนลูก เนี่ยให้เด็กเขียนนะคะเนี่ยก็เป็นการช่วยได้นะช่วยได้ต่อไป สัปดาห์ที่ 4 สัปดาห์สุดท้ายของเดือนที่ 1